โค้ชเก๋นี่นั่งทำงานทุกวันค่ะ ชาที่ปลายมือปลายเท้า เพราะว่าเราอ่ะต้องสัมผัสหน้าจอแบบเนี้ยเวลาไลฟ์สดค่ะ แล้วก็นั่งพิมพ์งานคอมพิวเตอร์ทำระบบหลังบ้าน ใครเป็นแบบนี้บ้างสาวๆออฟฟิศหรือบางคนเนี่ยจะขับรถใช่ไหมขับรถทั้งวันนั่งอยู่ทั้งวันเกิดปัญหาเรื่องของปลาย อาการชามันเกิดได้หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งทำงานท่าเดิมๆซ้ำๆการใช้มือใช้แขนใช้ขาเยอะๆ หรือการที่ปลายประสาทของเราเนี่ยเลือดมันไปเลี้ยงไม่เพียงพอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้ดีค่ะ ใครไม่อยากมีปัญหาปลายประสาทแบบนี้ค่ะ ชามือชาเท้าเนาะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ทานโคลีนคู่กับโฟลิกค่ะ โคลีน B เป็นโคลีนผสมกับวิตามิน B complex B1 B2 B3 B5 B6 และ B12 ค่ะนูทริโฟลิกเป็นวิตามิน B1 B6 B9 B12 และวิตามิน C นะคะตัวนี้ทานหลังอาหารเช้าเย็นค่ะ ตัวนี้ก็ทานหลังอาหารเช้าเย็นเช่นกัน มีโค้ดส่วนลดในตะกร้าร้านค้านะคะ สามารถกดรับโค้ดส่วนลดได้เลยจ้า